ครับวันนี้เรามาดูวิธีการสร้าง บิลนะครับ การสร้างบิลใบปะหน้าเพื่อ ดำเนินการวางบิลลูกค้านะครับ แล้วก็กระบวนการ ในการรับชำระ นะครับ เงินแล้วก็ปิดยอด ปิดยอดของ บิลที่เราทำการวางบิลไว้นะครับ ขั้นตอนนะครับก็คืออันดับแรกเดี๋ยวล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ย สถานะของ รายการนะครับรถ บิลที่จะสามารถวางบิลได้เนี่ยนะครับ ในบิลนั้นต้องเป็นสถานะ วิ่งงานสำเร็จแล้วนะครับ เอกสาร ที่ขึ้นนะครับต้องเป็น สถานะบิลตัวนี้นะครับต้องเป็น วิ่งงานสำเร็จนะครับเพื่อ เอกสารใบนี้จะถูกเด้งไปที่ หน้าการวาง วางบิลใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะครับต้องอัปเดตนะครับกรณีที่ว่าเราเปิด เอกสาร วิ่งงานแล้วนะครับ เราจำเป็นต้องมาปิด ในกรณีที่งานนั้นวิ่งสำเร็จแล้วนะครับเราขนส่งเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องมา เปลี่ยนสถานะบิลให้เป็นการวิ่งงานสำเร็จนะครับ โดยการไปที่นะครับ มาที่ รายการงานทั้งหมดก็ได้นะครับเพื่อที่จะมาดู <coughs> รถคันไหนที่วิ่งงานเสร็จนะครับก็สามารถที่จะมาเลือกสถานะบิลตรงนี้แล้วมาเลือกเปลี่ยนเป็นวิ่งงานสำเร็จได้นะครับหรือวิธีที่ง่ายกว่า เป็นวิธีการ ที่เพิ่งจะเพิ่มเมนูให้นะครับเป็นการดำเนินงานวันนี้นะฮะ ตัวนี้หน้านี้จะบอกถึง สถานะรถทั้งหมดนะครับที่มีการเปิดงานเปิดจ็อบวิ่งนะครับ แล้วก็เปิดเอกสารที่รอการวิ่งทั้งรอทั้งวิ่งแล้วนะครับ อ่ะทั้งรอแล้วก็กำลังวิ่งนะครับจะมี รายละเอียดรายการของรถทั้งหมดนะครับจะอยู่หน้านี้นะครับ อันนี้คือสถานะนะครับมาดูนะฮะ รายการ ถ้าจะดูข้างบนนะครับการดำเนินการวันนี้คือเอกสารที่เปิดวันนี้นะครับและมีการรอหรือมีการวิ่งงานนะครับ ตัวแดชบอร์ดด้านบน จะระบุทันทีนะครับว่าวันนี้มันมี รถที่เปิดวิ่งงานอยู่กี่คันนะครับเป็นการอัปเดตสถานะที่ เป็นการอัปเดตสถานะวันต่อวันนะครับตรงนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดมีรถที่ กำลังวิ่งงานอยู่แล้วก็เป็นของเมื่อวาน ตัวแดชบอร์ดตัวนี้จะไม่ทำงานนะครับทำงานเฉพาะให้รู้ว่าวันนี้มันมี รถ Active อยู่กี่คันนะครับ แล้วก็กำลังรองานเอกสารที่เปิดวันนี้มันมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ เพื่อ ง่ายต่อการติดตามเป็นวันต่อวันนะครับ อ่ะผมยกตัวอย่างให้ก็ได้นะครับว่าการทำงานของแดชบอร์ดด้านบนจะเป็นยังไงนะฮะ ในกรณีที่เราเพิ่มงานของวันนี้เลยนะครับ สมมติว่ามีลูกค้า อยู่ที่กรีนก็ได้นะครับ เปิดงาน จะส่งวันนี้เลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเพิ่มคนขับให้นะครับ ทะเบียนรถ สินค้าเป็น กะลาปาล์มนะครับ จุดรับส่ง เดี๋ยวผมขอเตรียมข้อมูลไว้นะครับ เพื่อให้ดูว่าตัวแดชบอร์ด มันทำงานยังไงนะครับ Guardian แล้วก็ไปช่าง ราคา นะฮะ น้ำหนัก โอเค ทำการเปิดบิลวันนี้นะครับ รายการที่เป็นแดชบอร์ดของวันนี้ก็จะขึ้นปรากฏนะครับ เป็นรถที่เราเปิดงานสำหรับวันนี้เลยนะครับ ให้รู้เลยว่าวันนี้มันมีงานรอวิ่งอยู่นะครับ กรณีที่มีงานรอวิ่งแล้วเราเปลี่ยนสถานะภายในวันนะครับ ของ Unigreen ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะรอวิ่งงานอยู่นะครับ ชัยภูมิไปเชียงราย แล้วก็ทะเบียนรถนะครับ กับ คนขับชื่ออะไรนะครับ กรณีที่มีการเปลี่ยน เฉพาะเฉพาะเอกสารของวันนี้ที่มีการเปิดนะครับ แล้วก็มีกำลัง รอวิ่งงานเสร็จแล้วก็เป็นสถานะวิ่งงานเลยนะครับ พอเราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเอกสารแดชบอร์ด ติดตามของรถทะเบียนที่เปิดวันนี้ครับ ที่รอวิ่งอยู่กำลังวิ่งเลยนะครับ พอหน้านี้มันเป็นหน้าลักษณะเป็น Operator นะครับ ต้องมอนิเตอร์ว่า ทะเบียนไหนกำลังดำเนินการอยู่ขั้นไหนอยู่นะครับ Operator หน้านี้จะเป็นการอัปเดตนะครับ ว่ารถทั้งหมดที่มีการวิ่งงานอยู่เนี่ย มีจำนวนเท่าไหร่นะครับ มีอะไรบ้างที่รออะไรบ้างนะครับ สามารถที่เราจะดูเป็นภาพรวมได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงว่าวันนี้ มันมีการเปิด กี่บิลนะครับ รถกำลังรอวิ่งงานอยู่หรือวิ่งกำลังวิ่งอยู่นะครับ หรือมีการยกเลิกวันนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่ อ่ะต่อไปนะครับ เราจะทำการวางบิลนะครับ วางบิลยกยกตัวอย่างนะครับ บริษัทของ อ่ะพานทองการเกษตรก็ได้นะครับ พานทองการเกษตรมีการวิ่งอยู่สี่เที่ยวนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิบสี่ สิบของเดือนนี้ เราตั้งแต่มียอดปีที่แล้วด้วยนะ อันนี้คือการทดสอบ เราจะ วางบิลนะครับทำใบปะหน้าวางบิลเนี่ย สี่ทะเบียนสี่งานเนี่ยนะครับ กับบริษัทพานทองการเกษตรนะครับ อันดับแรกเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ เราต้องเปลี่ยนสถานะบิลตรงนี้ ว่า รถทำการขนส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับ หรืออย่างที่บอกว่าไปเปลี่ยนหน้าดำเนินการก็ได้นะครับ การเปลี่ยนในหน้านี้จะสะดวกกว่านะครับ กรณีที่เรามองภาพรวมกว้างๆนะครับอ่ะบริษัทบริษัทพานทองการเกษตรนะครับ สถานะวิ่งงานนะครับ วิ่งสำเร็จปั๊บ เอกสารของการวิ่งสำเร็จเนี่ยจะถูกย้ายจากหน้านี้ไปรอ ไปรอการทำวางบิลเรียบร้อยนะครับ หน้านี้จะไม่ปรากฏขึ้นมานะครับ เป็นการแยก ตะกร้าเอกสารอย่างชัดเจนนะครับ อ่ะเรามาวางให้หมดนะครับ ว่ารถของบริษัทพานทองการเกษตรวิ่งงานสำเร็จทั้งหมดนะครับ อ่ะเหลือสองละครับ เหลือสองคันวิ่งงานเสร็จคันนี้ก็จะวิ่งงาน คันทะเบียนกจเจ็ดศูนย์แปดห้าเก้าศูนย์นะครับ วิ่งงานสำเร็จเหมือนกันโอเค พอเราปรับสถานะเอกสารไปเรียบร้อยนะครับ จะสังเกตว่า เอกสารของบริษัทพานทองนะครับ ไม่มีรถที่วิ่งอยู่แล้วนะครับ ก็คือทั้งหมดถูกเคลียร์ถูกปิดจ็อบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นการแสดง สอง ชั่วโมงล่าสุดนะครับ ว่ามีรถทะเบียนไหนที่ทำการวิ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็นะครับแสดงของพานทองที่เราปิดเมื่อกี้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ต่อจากนั้นเราก็ไปที่งานขนส่งทับบิลตัวนี้นะที่เดิม เมนูหลักนะครับ แล้วก็ไปที่รายการบิล นะครับ รายการบิลสังเกตนะครับ เรายังไม่ไม่มีการทำ วางบิลของลูกค้าเลยนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรก ถ้ามีนะครับจะมีลักษณะของรายการ ที่มีการเปิดบิล เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะอันนี้ยังไม่มีต้องกดที่ วางบิลใหม่เพื่อวางบิล ของบริษัทพานทองนะครับ คลิกไปที่วางบิลนะครับ วางบิลเรียกเก็บเงินใหม่นะครับ จะสังเกตเห็นว่า ยอดบิลค้างทั้งหมดที่เราปิดจ็อบไปสี่ สี่เอกสารนะครับ หรือสี่คัน สี่งานที่เราวิ่งอยู่นะครับ จำนวนลูกค้าที่ค้างอยู่นะครับหนึ่งรายก็คือของพานทองนะครับ อันนี้คือแสดงถึงยอดรวมเงินของบิลทั้งหมดนะครับ เอกสารก็จะปรากฏเป็น นะครับ รหัสงานวันที่จัดส่งนะครับ ชื่อของที่เราปิดงานไปเรียบร้อยนะครับ กรณีที่ว่าเราปิดเอกสารผิดนะครับ สามารถที่จะแก้ย้อนกลับไปว่า รถคันนี้เรากดผิดมานะครับ สามารถที่จะแก้ไขแล้วก็กด ย้อนกลับไปกำลังวิ่งอยู่ได้เช่นกันนะครับ คราวนี้เราจะมาวางบิลนะครับของสี่ เอกสารสี่ตัวนี้นะครับ คลิกไปทีเดียวก็ได้นะครับหรือเราจะเลือก วางบิลสองตัวนะครับหรือสาม หรือสามนะครับหรือมีการปิดทั้งหมด ยี่สิบถึงสามสิบ ใบ เราก็เลือก เป็นเฉพาะเดือนก็ได้นะครับหรือแล้วแต่นะครับว่ารายการเราจะวางบิลกี่รายการนะครับอ่ะตัวนี้ยกตัวอย่างทั้งหมดแล้วกันนะครับ เราก็คลิกไปทั้งหมดนะครับ กรณีที่มีบริษัทอื่นที่ปิดการวิ่งด้วยนะครับจะไม่สามารถที่จะวางบิลซ้อนกันได้นะครับเราต้องเลือกเป็น ลูกค้าคนเดียวกันเท่านั้นนะครับในการวางบิล จะสังเกตนะครับตอนนี้ขึ้นว่ากำลังวางบิลให้บริษัทพานทองจำกัดนะครับจำนวนสี่งานนะครับ น้ำหนักรวมนะครับแล้วก็มีน้ำหนักสุทธินะครับยอดรวมทั้งหมดนะครับ ต่อจากนั้นนะครับวันที่ออก เอกสารนะครับเราสามารถกำหนดได้นะครับว่าเราจะออก เลขที่เอกสารที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็กำหนด ชำระเงินภายในวันที่เท่าไหร่นะครับสามารถที่จะเลือกได้นะครับ จากนั้นก็กด สร้างบิลนะครับจำนวนสี่งานนะครับกดเข้าไป จะสังเกตเห็นนะครับเป็นรายการวางบิลใหม่ของบริษัทพานทองจำนวนสี่งานนะครับน้ำหนักรวม น้ำหนักราคาราคาต่อตันนะครับน้ำหนักรวมนะครับแล้วก็ ยอดบิล ตรงนี้จะสังเกตว่า ยังมีการค้างชำระนะครับเพราะเรายังไม่ได้ วางบิลลูกค้านะครับเป็นขั้นตอนของการสร้างใบป่าหน้านะครับ ใบเรียกเก็บเงินนะครับพร้อมรายละเอียดส่วนจะดูรายละเอียดต่อไปต้องดูที่นี่ครับการดำเนินงานนะครับที่เป็นส่วนของลูกตาดูและพิมพ์บิลนะครับเพื่อที่จะ พิมพ์บิลออกมา เป็นเอกสารเรียกเก็บเงินนะครับพอคลิกเข้าไปนะครับก็จะได้หน้าของ เอกสารใบแจ้งหนี้ทับใบวางบิลนะครับ จะ ในรายการก็จะบอกถึงว่า วันที่นะครับของบิลจะแสดงออกมานะครับว่ามีวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับในบิล แล้วก็ต้นทางจุดรับนะครับ ปลายทางไปส่งที่ไหนนะครับสี่บิลก็คือ ต้นทางกับปลายทางที่เดียวกันนะครับ จำนวนสี่งานนะครับสุทธิเท่านี้และรวมไปเท่านี้นะครับเอกสารตัวนี้นะครับ มันจะมีรายการอยู่ด้านล่างนะครับจะเป็นบิลเลขที่อ้างอิงในกรณีที่ว่ามีเอกสาร อ้างอิงนะครับเพิ่มเติมแล้วก็ใส่ หมายเลขเอกสารได้นะครับเข้าไป บิลเลขนี้ก็อ้างอิงสมมตินะครับ พอเราคลิกเราเพิ่มเลขที่อ้างบิลอ้างอิงเรียบร้อยนะครับเราต้องกดบันทึกเลขที่อ้างอิงทุกครั้งนะครับ อพอกดเข้าไปเสร็จปั๊บนะครับ รายการทั้งหมดก็จะพร้อม ปริ้นออกมาได้นะครับ แล้วก็คลิกที่พิมพ์บิลนี้นะครับ จะมีรายการ ที่พร้อมปริ้นออกมานะครับแล้วก็มีรายการ แสดงรายละเอียดทั้งหมดนะครับว่า ใบปะหน้าด้านบนนะครับที่เป็นสรุปสรุปยอดรวมนะครับรายละเอียดงานมันมี อะไรบ้างนะครับก็ปริ้นมาพร้อมนะครับสามารถที่สั่งปริ้นงานหน้านี้ได้เลยนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ ในกรณีที่ เราวางบิลเสร็จเรียบร้อยนะครับและลูกค้าชำระเงินมาบางส่วน นะครับหรือชำระเต็มก็ได้นะครับ ของ บิลเอกสารที่เราวางบิลไป ฉบับนี้นะครับเราก็มาทำการ รับเงินเข้าไปในระบบนะครับโดยที่ไปการไปที่การดำเนินการนะครับแล้วก็ไปที่ไอคอนของการรับชำระเงินตัวนี้นะฮะ พอคลิกเข้าไปนะครับจะมีหน้าของ รายละเอียดบิลที่ต้องปิดยอดชำระนะครับยอดทั้งหมดนะครับสมมติว่า กรณีที่ลูกค้าชำระมายังไม่ครบยอดนะครับอาจจะชำระมาบางส่วนนะครับแล้วก็พิมพ์ พิมพ์จำนวนยอด เงินที่รับชำระมาแล้วก็บันทึกการชำระนะครับ สถานะบิลก็จะ บอกว่าชำระแล้วเท่าไหร่นะครับแล้วก็บิลตัวนี้ยังเหลือ คงเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ สถานะก็คือชำระบางส่วนเห็นไหมฮะ หรือจะดูตรงนี้ก็ได้นะครับว่าบิลไหนค้างชำระอยู่นะครับหรือบิลไหน ที่ชำระแล้วนะครับชำระครบนะครับก็จะดูแยกตรงนี้ได้นะครับหรือดูจะดูทั้งหมดของบิลนะครับของเอกสารการวางบิลการชำระเงินนะครับ กรณีที่ลูกค้านะครับชำระหมดนะครับ เราก็ลูกค้ามาชำระอีก อีกส่วนหนึ่งนะครับมันจะเป็นยอดคงเหลืออยู่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย สิบห้า บาทนะครับ ทำการบันทึกการชำระเงิน สถานะจะเปลี่ยนนะครับ จากที่ยังคงเหลือจะกลายเป็นศูนย์นะครับแล้วก็สถานะการชำระก็คือชำระครบนะครับ หลังจากนั้นนะครับตัวนี้จะสร้างเอกสารเป็นใบเสร็จรับเงินให้นะครับโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็คลิกไปที่ ใบเสร็จรับเงินนะครับ ตัวนี้จะแสดงรายการนะครับเป็นใบเสร็จรับเงินสามารถที่จะปริ้นออกมาเก็บนะครับเพื่อเป็น เอกสารอ้างอิงนะครับของลูกของลูกค้าได้นะครับว่าชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ส่วนของรายละเอียดการ วางบิลนะครับ การทำรายการ บิลเรียกเก็บเงินนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ